มีสวิตช์สองตัวแต่คนละแบรนด์กัน จะมีอุปกรณ์อะไรที่ทำให้ uplink ของสวิตช์สองตัวนี้ เชื่อมต่อกันได้บ้าง ผมขอแนะนำให้รู้จักกับสาย ดี เอ ซี และ เอ โอ ซี ครับ ซึ่งสายทั้งสองประเภทนี้นะครับ เป็นสายเชื่อมต่อข้อมูลความเร็วสูง ที่มีการประกอบสายเข้ากับตัว Transceiver Module ทั้งสองด้านมาให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้ครับ สามารถใช้งานได้อย่างง่ายๆ ไม่ยุ่งยากซับซ้อน แค่นำไปเสียบเชื่อมต่อกับพอร์ต ก็สามารถใช้งานได้เลยครับ โดยที่สาย ดี เอ ซี นะครับ ตัวนำสัญญาณเนี่ยนะฮะ ทำมาจากสายทองแดงนะครับ เหมาะสำหรับนำไปเชื่อมต่อในระยะสั้นๆ ส่วน เอ โอ ซี ครับ เอ โอ ซี เนี่ยสายนำสัญญาณทำมาจากสาย fiber optic นะครับ รองรับการเชื่อมต่อในระยะที่ไกลขึ้นนะครับ สายทั้งสองประเภทนี้นะครับ นิยมใช้ใน Data Center และห้องเซิร์ฟเวอร์นะครับ เชื่อมต่ออุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นพวก Switch Server Router Storage หรือ Firewall นะครับ ที่ติดตั้งอยู่ในตู้ rack เดียวกันนะครับ หรือระหว่างตู้ rack ที่อยู่ใกล้ๆเข้าหากันครับ ทีนี้นะครับปัญหาที่เจอกันบ่อยๆก็คือ เมื่อเราซื้อสาย ดี เอ ซี หรือ เอ โอ ซี ที่เป็นแบรนด์ของสวิตช์ยี่ห้อนั้นๆโดยเฉพาะนะครับ เมื่อเรานำไปเชื่อมต่อกับสวิตช์อีกแบรนด์นึงเนี่ยนะครับกลับกลายเป็นว่าไม่สามารถใช้งานร่วมกันได้ เพราะว่าสายจากบางแบรนด์เนี่ยนะครับมันมีการล็อกการใช้งานให้สามารถใช้งานได้เฉพาะกับแบรนด์ของตัวเองเท่านั้นครับ แต่เราสามารถทำให้ข้อกังวลเหล่านี้หมดไปนะครับด้วยการเลือกใช้สายของ Link ครับ โดยเทคโนโลยีของ Link เนี่ยครับถูกออกแบบมาให้รองรับกับการเชื่อมต่อข้ามแบรนด์ได้ครับไม่ว่าจะเป็นสวิตช์แบรนด์ไหนนะครับสามารถใช้งานได้ทันทีแค่ plug and play ครับและมีความเร็วให้เลือกตั้งแต่ระดับ สิบ กิกสำหรับงานในระดับ Enterprise นะครับไปจนถึง แปดร้อย กิกสำหรับงานใหญ่ๆอย่างเช่น Hyperscale Data Center ครับแถมราคาไม่สูงนะครับช่วยให้ประหยัดต้นทุนกว่าการซื้อโดยตรงจากแบรนด์หลายเท่านะครับที่สำคัญนะครับ Link ทดสอบแล้วสามารถใช้งานได้อย่างแน่นอนครับ อาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมต้องเลือกสาย ดี เอ ซี และ เอ โอ ซี มาใช้งาน ข้อแรกนะครับก็คือประสิทธิภาพดี ราคาไม่สูง ช่วยให้ประหยัดงบอุปกรณ์ในการติดตั้งได้ และในส่วนของการติดตั้งนะครับ มันช่วยให้สามารถจัดเก็บสายได้ง่าย และประหยัดเวลามากๆนะครับ เพราะว่าสายเนี่ยนะครับมีความยืดหยุ่น น้ำหนักเบา และรวดเร็วนะครับ เพียงแค่ plug and play ก็สามารถใช้งานได้เลย อีกทั้งนะครับ มันกินไฟน้อยนะครับ ช่วยให้ประหยัดพลังงานนะครับ และช่วยลดความร้อนสะสมภายในอุปกรณ์ได้ครับ และตัวโครงสร้างสายนะครับถูกออกแบบมาให้นำไปเชื่อมต่อในระยะสั้นๆโดยเฉพาะนะครับ จึงไม่ต้องกังวลในเรื่องของความแรงของสัญญาณที่จะออกมาจากตัว transceiver เลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทั้งสาย ดี เอ ซี และ เอ โอ ซี นะครับก็จะเหมาะสำหรับการนำไปเชื่อมต่ออุปกรณ์ในระยะสั้นๆ ที่อุปกรณ์เนี่ยนะครับติดตั้งอยู่ในตู้ rack เดียวกันนะครับ หรืออุปกรณ์เนี่ยนะครับติดตั้งอยู่ระหว่างตู้ rack ในพื้นที่ใกล้ๆกันครับ แล้วทำไมต้องเลือก Link เพราะนอกจากข้อดีที่เราได้บอกไปแล้วนะครับ ทาง Link ยังมี Link Transceiver Clinic for All กับการบริการที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า สาม ข้อ ไม่ว่าจะเป็น For All Compatible ที่สามารถใช้งานได้กับอุปกรณ์เครือข่ายทุกยี่ห้อ three day delivery จัดส่งสินค้าให้ภายใน สาม วันทำการ three year warranty รับประกันสินค้า สาม ปี ถ้ามีปัญหาเราเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลย และนอกจากนี้นะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้ความมั่นใจก่อนสั่งซื้อนะฮะ สามารถติดต่อเข้ามาที่ Link Transceiver Clinic for All เพื่อให้เราเข้าไปช่วยทดสอบก่อนได้ครับ ถ้าคุณกำลังมองหาสาย ดี เอ ซี และ เอ โอ ซี ที่ใช้งานง่าย ราคาคุ้มค่า และเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้ทุกยี่ห้อ มาใช้สายของ Link นะครับ แล้วคุณจะรู้ว่า สายเดียวจบทุกการเชื่อมต่อ